วุ้นตาหอยถั่วเหลืองนมสดใบเตยนะคะ รสชาติหอมมันอร่อยนะคะ สูตรนี้หวานน้อยแต่อร่อยนะคะ เอาไปทำกินได้ทำขายได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวมาทำวุ้นถั่วเหลืองใบเตยนมสดกันนะคะ ต่อไปเราก็มาแช่ผงวุ้นนะคะ ใส่ไป1ช้อนนะคะ น้ำ100 มิลลิลิตรนะคะ แช่ไว้ประมาณ15 นาทีนะคะ ใบเตย8ใบนะคะ ถั่วเหลืองแช่น้ำนะคะ100 กรัมนะคะ แช่น้ำประมาณ6 ชั่วโมงนะคะ น้ำสะอาดนะคะ700 กรัมนะคะ ต่อไปก็ปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ต่อไปก็มากวางนะคะ คั้นเอาน้ำมันออกให้หมดนะคะ กลิ่นหอมใบเตยมาก่อนเลยค่ะ มันจะมีฟองนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำถั่วเหลืองนะคะ ใส่วุ้นที่เราแช่เมื่อกี้นะคะ ลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็เทน้ำถั่วเหลืองใบเตยลงไปเลยค่ะ เคี่ยวตลอดเวลานะคะ มันเป็นน้ำถั่วเหลืองมันอาจจะติดก้นหม้อและไหม้ได้นะคะ วุ้นในลายโตรีแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลนะคะ นมข้นหวานค่ะ ติ๋มใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ รอให้มันเดือดอีกสักพักนะคะ ในที่เราก็ปิดแก๊สนะคะ ต่อไปเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ พักให้มันอุ่นค่อยไปใส่แก้วกันนะคะ ต่อไปก็มาทำนมสดที่เราจะราดนะคะ นมรสจืดนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ นมข้นหวานค่ะ มะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่ตามชอบนะคะ น้ำที่เราจะราดนี่ติ๋มไม่ได้ต้มให้มันเดือดปุดๆนะคะ มันเดือดตามขอบหม้อก็พอนะคะ ร้อนได้ที่แล้วก็ปิดแก๊สนะคะ เราจะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็มาหยอดวุ้นนะคะ ถ้วยใหญ่ปริมาณ 10 ออนซ์นะคะ แก้วเล็ก 6 ออนซ์ค่ะ เลือกแก้วเลือกถ้วยตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ต่อไปก็นำเข้าตู้เย็นนะคะ หยอดเสร็จแล้วก็นำเข้าตู้เย็นนะคะ รอวุ้นแข็งตัวดีนะคะ วุ้นแข็งตัวดีแล้วก็ตักนมสดที่เราทำไว้เมื่อกี้ราดลงไปเลยนะคะ ใครสนใจจะเอาไปทำกินก็ได้ทำขายก็ได้นะคะทุกคน ถ้วยใหญ่แบบนี้จะขาย 40 ก็ได้ 50 ก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างก็ของแพงนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ อยากกินตอนไหนก็มากินได้เลยนะคะ กินแล้วอร่อยสดชื่นนะคะ กินคลายร้อนนะคะ น่ากินนะคะทุกคน มาชิมรสชาติกันดูค่ะ รสชาติหอมมันอร่อยนะคะ สูตรนี้หวานน้อยนะคะ วันนี้ติ๋มลาเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ